ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์นะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ผมมีคันนี้มานำเสนอนะใครที่งบน้อยแต่อยากได้อัลติสครับผ่อนเท่า Vios นะต้องคันนี้เลยครับอัลติส 1.6 ตัว G ครับปี 2018 แต่จด 19 นะเป็นรถปลดระวางครับคันนี้ไมล์ 202,000 นะ ราคา 379,000 ครับสามารถฟรีดาวน์ผ่อนง่ายๆเลยครับผ่อนสบายๆด้วยนะ 6,500 ครับย้ำอีกทีว่าผ่อน 6,500 นะ84 งวดตลอดอายุสัญญาครับคันนี้คันสีดำนะหายากด้วยครับเงาเงาสวยๆแบบนี้นะเลขไมล์นี้ทำอะไรของเครื่องอัลติสเขาไม่ได้อยู่แล้วครับภายในได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะสวยๆครับด้านหน้าคอนโซลก็สวยๆเหมือนกันมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ด้านหน้าคอนโซลไม่มีรอยของแดดเลียด้านหลังครับสวยๆไม่มีชนหนักมาแน่นอนผมรับประกันได้นะส่วนรายละเอียดต่างๆใครอยากทราบนะใครอยากได้ของแถมข้อเสนอพิเศษนะรีบติดต่อโทรหาผมเลยเดี๋ยวไปชมคลิปเต็มในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์นะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้มีคันนี้มานำเสนอนะคือ Toyota Altis ครับ 1.6 ตัว G นะปี 2018 แต่จด 19 ครับเลขไมล์ 202,000 นะคันนี้ราคา 379,000 ราคาไม่ถึง 400,000 นะสำหรับคนที่งบน้อยแต่ต้องการอยากได้ Altis นะต้องคันนี้เลยครับนะคันสีดำด้วยคันหายากครับฟรีดาวครับคันนี้สามารถฟรีดาวได้ผ่อน84 งวดนะอยู่ที่ 6,500 นะผมคิดเป็นดอกเบี้ยปกติให้เลยใครเครดิตดีสามารถรับดอกเบี้ยพิเศษได้ครับ 2.79 นะติดต่อหาผมนะครับอยากได้ของแถมอยากได้ข้อเสนอพิเศษอยากได้อะไรติดต่อหาผมเลยเดี๋ยวผมจัดการให้นะที่นี่ครับเซลล์ 30-40 คนนะ ที่นี่เซลล์ 30-40 คนทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมดใครไวกว่าได้ก่อนนะครับ มาเลยครับติดต่อหาผมเลยนะทุกคนต้องรีบนะที่นี่เซลล์ 30-40 คนครับทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมดนะเงื่อนไขไฟแนนซ์เดียวกันหมดครับแล้วก็ของแถมนี้เหมือนกันหมดไม่ว่าจะซื้อกับเซลล์ท่านไหนนะก็เหมือนกันหมดครับแต่ใครดูของผมแล้วก็ติดต่อหาแมนน้อยได้ครับให้ผมดูแลเคสผมบริการเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนครับคันนี้ตอบโจทย์สุดครับใครที่ต้องการ รถไว้ใช้งานนะถูกๆครับคันนี้เลยฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 ครับราคาไม่ถึง 400,000 ด้วย 379,000 นะด้านหน้าให้ดูก่อนครับนะโคมไฟครับสวยๆครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะพร้อมกับไฟ Daytime Running LED 4 ดวงเรียงกันสวยๆครับแต่ตัวไฟเลี้ยวกับตัว พวกไฟด้านหน้านะยังเป็น multi-reflector อยู่ครับเป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนนะโครเมียมสวยๆให้ดูสภาพของด้านหน้าก่อนว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอน สวยๆเลยตัวรับลม aerodynamic ครับสองฝั่งนะสวยๆครับเป็นสีดำด้านครับนะ ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกไม่ยุบตัวสวยๆครับโคมไฟ ทั้งสองฝั่งอยู่ในสภาพดี แก็บครับระหว่างตัวกันชนด้านหน้ากับตัวโครงสร้างรถนะไม่มีอ้าครับสภาพสวยๆดอกยางสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลย เป็นยางโยโกฮาม่านะปี 2023 สันเหลี่ยมของฝากระโปรงนี่คมๆนะครับเงาๆเลยนะ พร้อมกับยางโยโกฮาม่าครับยี่ห้อดีด้วยครับเป็นยางปี 2023 นะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะครับตัวนี้ได้เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วครับ ขนาดยางที่ 205/55 R16 ครับเป็นแม็กอลลอยขอบ 16 สวยๆนะตัวจานดิสครับไม่มีลายนะไม่มีรอยของตัวเบรกจับไม่มีครับตัวนี้แล้วก็ภายในครับซุ้มล้อนะตัวโช้คการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมครับกันยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยคันนี้ตอบโจทย์สุดครับพร้อมกับกระจกพับไฟฟ้านะปรับไฟฟ้าได้ด้วยเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนคันนี้คันสีดำเพิ่งเข้ามานะป้ายทะเบียนสวยด้วยป้ายทะเบียนได้ป้ายทะเบียน3ตัวนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนผมลืมนะ8กชครับ476นะเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วก็สวยๆนี่ก็ให้ลูกค้าไปเลยนะแล้วก็พร้อมกับกระจกแท้ครับจากโตโยต้าปั๊มดำมาเลยนะแล้วก็ภายในให้ดูก่อนครับเป็นน้ำจิ้มนะซื้อสวยครับ อันนี้ไม้202,000นะไม้นี่ทำอะไรเครื่องโตโยต้าไม่ได้อยู่แล้วเพราะเอกลักษณ์ของตัว ของอัลติสนะคืออะไร คืออึดถึกทนครับนะเป็นรถที่ โคตรประหยัดน้ำมันด้วยนะคันนี้ต้องตอบโจทย์สุดแล้วสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถไว้ใช้งานนะเป็นรถสไตล์ผู้บริหารครับขับแล้วดูแบบดูฐานะดูภูมิฐานยิ่งขึ้นนะต้องคันนี้เลยแล้วก็ภายในด้วยเบาะหนังครับนะ สัมภาระ สามารถ ไม่ใช่สัมภาระดิสามารถโดยสารด้วยกว้างขวางนั่งสบายเป็นรถสไตล์ผู้บริหารได้ด้วยนะ FC คันนี้ครับมีที่ชาร์จให้ด้วยครับ USB นะ 2.1 แอมป์ถือว่าเร็วเลยครับในส่วนนี้แล้วก็ตัวบานพับครับคาน B นะไม่มีหักไม่มีงอไม่มีต่อไม่มีเชื่อมครับสวยๆเลยคันนี้ตอบโจทย์สุดครับเปิดมานะนี่ สีเดียวกันกับตัวรถนะใครที่ต้องการนะนานๆจะเปิดให้ดูทีครับนะแล้วก็ตัวยางครับไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยาง จุดล็อกสำหรับเปิดจากด้านในก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะ ล้อด้านหลังฝั่งซ้ายครับอยู่ในสภาพดีปกติครับเป็นยางโยโกฮาม่านะนี่ ปี 2023 ครับใช้งานได้อีกยาวเลยภายในซุ้มล้อสวยๆนะแล้วก็ด้านหลังครับเดี๋ยวผมแถมเซ็นเซอร์ให้เดี๋ยวผมแถมเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ด้านหลังก็ไม่มีชนหนักเหมือนกันครับตัวโคมไฟนะไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับแล้วก็โครเมียมนี้ใสๆสวยๆครับ ตอบโจทย์สุดนะฟรีดาวครับผ่อน 6,500 สบายๆเลยสันเหลี่ยมของฝั่งขวา ให้ดูก่อนนี่คมสุดเลยนะ คันสีดำหายากด้วยนะ ราคาไม่ถึง 400,000 แบบนี้สวยๆนะให้ดูก่อนครับ นะสวยๆเลยพร้อมกับล้อด้านหน้าครับไม่มี จุดแบบขึ้นปีนฟุตบาทไม่มีนะล้อแม็กนี้สวยๆเลย แล้วก็ภายในซุ้มล้อครับ จุดเม็ดอาร์คจุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายใน มาในส่วนของภายในตัวนี้ได้เป็นฟิล์มแท้นะเป็นฟิล์มแท้ของ 3M ครับนะ มาในขนาด 40 กำลังพอดีเลยนะครับตอนคืนนี้สบายปลอดภัยด้วยนะแล้วก็ตัวคาน A ครับหัวน็อตนี่คมกริบทั้งบานพับบนบานพับล่างเลยนะจุดเม็ดอาร์คจุด mark อะไรต่างๆจาก Toyota มีครบปกติเลย นะพวก nameplate อะไรมีครบปกติเหมือนเดิมครับคันนี้ไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน เป็นรถปลดระวางนะคันนี้ไมล์ 202,000ผมขออนุญาตเข้าตัวรถจะได้สตาร์ทรถให้ดู อ๋อกุญแจอยู่นู่นนะขออภัย FC อ้าวเพลง โอเค ผมขอปรับแอร์ขึ้นแป๊บนึงเดี๋ยวแอร์เข้าไมค์ เดี๋ยวแอร์เข้าเสียงไมค์นะ เปิดมาแอร์ก็เย็นเลยครับ ครับเลขไมล์แสดงอยู่ที่ 221,841ประมาณนี้เลยนะแต่เลขไมล์นี่ทำอะไรเครื่อง Toyota ไม่ได้อยู่แล้วครับคันนี้ผ่อนถูกสบายๆครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 นะแล้วก็มาพร้อมกับ พวงมาลัย multifunction ครับ นะ สวยๆเลยพวงมาลัยตรงนี้เป็นยางโพลีนะตัดด้วยด้ายสีขาวครับให้ดูทรงสปอร์ตหรูหราแล้วก็คอนโซลด้านหน้าครับไม่มีรอยของแดดเลียนะพร้อมกับเครื่องเล่น CD DVD อันนี้ไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะแต่ใครอยากสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เขามีตรงนี้มาให้ ไปซื้อตัวเสียบ USB มาแล้วก็ตัวรับสัญญาณบลูทูธนะก็เล่นได้เหมือนกันนะ ไม่ถึง500ครับซื้อที่ประดับยนต์นะมีขายครับมีขายนะแล้วก็ในส่วนของ ตัวคอนโซลตรงกลางครับนะสวยๆสามารถใช้งานได้ปกติที่วางแก้วนะตรงนี้สามารถถอดได้ใช้งานได้ปกติที่พักแขนครับดูกว้างขวางเป็นแบบ2ชั้นนะตรงนี้สามารถใส่บัตรใส่เหรียญได้ แล้วก็ตัวเบาะนี้เป็นทรงสปอร์ตครับเข้ารูปนะมีปีกให้ซ้ายขวาให้ สภาพเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวสภาพของหลังคาครับขาวๆเลยไม่มีรอยคราบของยันมหาอุดนะแล้วก็เบาะด้านหลังครับไม่มีขาดไม่มียุบตัวคันนี้ตอบโจทย์สุดนะตัวไฟสามารถใช้งานได้ปกติเลย ตรงนี้นะมีมาให้พร้อมเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวสวิตช์ไฟครับเราเช็คให้เรียบร้อย อยู่นี่มี warranty ให้นะ30 วันครับถ้ามีเกี่ยวกับระบบแอร์ระบบเครื่องระบบอะไรต่างๆระบบไฟฟ้านะเรารับซื้อคืน 100% นะลูกค้าเอามาให้เราดูได้เอามาให้เราเลยโอเคแล้วก็ ในส่วนของ แป๊บหนึ่งนะ ผมขออนุญาตเปิด ในส่วนของลูกค้าอยากถามรายละเอียดว่าตัวเองสามารถซื้อรถได้ไหมนะรีบโทรติดต่อหาผมเลยรีบโทรติดต่อหาผมเลยคันนี้ด้านหลังครับมาที่เก็บสัมภาระด้านหลังสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลย 4-5 ใบนะแล้วก็ฝากระโปรงด้านหลังครับนะ คมกริบครับ ตัวขายึดนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะหัวน็อตนี่คมกริบครับทั้งสองฝั่ง ท่อเฟกเก็บสายไฟอยู่ในสภาพดีซิลิโคนตรงนี้มีรอยการใช้งาน มีรอยการใช้งานนะกลมดิ่งมาแสดงว่าคันนั้นเพิ่งทำมาใหม่เปิดมาด้านล่าง เปิดมาด้านล่างพร้อมกับล้อนะเป็นล้อกระทะครับแต่ของโยโกฮาม่าเหมือนกันยางโยโกฮาม่านะพร้อมกับชุดแม่แรงครับอุปกรณ์ถอดล้อกันยาซิลิโคนจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยคันนี้สวยๆครับกันรอยนะไม่มีรอยเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะห้องเครื่องยนต์นี้ใหม่ๆสุดๆเลย ให้ดูจากสภาพของฝากระโปรงก่อนนะสวยๆครับตีตาแท้ toyota มาต้องดูตรงนี้ก่อนต้องตีตา toyota มาแบบนี้เลยสันเหลี่ยมครับตัวคมสันนะคมๆครับตัวซิลิโคนตรงนี้มีรอยการใช้งานนะกลมดิ่งมาแสดงว่าคันนั้นชนหนักมาแล้วมีการทำฝากระโปรงนะให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วก็ตัวสติกเกอร์ครับบอกครับระบบปรับอากาศนะ R134A อยู่ในสภาพดีปกติแผ่นกันความร้อนนะไม่มีฉีกขาดครับพร้อมกับตัวขายึดครับ หัวน็อตนี่คมกริบเลยทั้งบนและล่างครับนะทั้งบนและล่างเลย ให้ดูก่อนครับนะ แล้วก็ตัวซุ้มโช้คจุดเม็ดอาร์คจุดไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิม สวยๆครับ คันนี้นะตอบโจทย์สุดครับแล้วก็รอยคราบน้ำมันเครื่องนี้ไม่มีเลยเนียนกริบครับ ตัวไดสตาร์ทครับทองแดงนะเห็นยันทองแดงครับไม่มีรอยเขม่าของแปรงถ่านแน่นอนแล้วก็แบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอ2ปีนะค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเราเปลี่ยนให้เหมือนกันนะเรามีมาตรฐานของเราเรามีการ QC นะเราเป็นบริษัทเต็นท์รถที่พัฒนาแล้วนะติด1ใน9ของประเทศ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้เรามีการ QC ทั้งหมด3รอบ รอบแรกรับเข้ามารอบ2ก็QC ซ้ำของรอบแรกนะแล้วก็ QC ก่อนส่งมอบทั้งหมด3ครั้งเลยตัวคานหน้าไม่มีหักไม่มีงอไม่มีต่อไม่มีเชื่อมอยู่แล้วนะให้ดูก่อนครับหัวน็อตคมกริบครับ แล้วก็ตัว หม้อน้ำครับตัวคลิปของหม้อน้ำไม่มีล้มนะหมดปัญหาเรื่องเครื่องฮีทครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบ16 วาล์วครับ 1.6 ลิตรนะเบนซิน 125 แรงม้าลื่นปื๊ดปาดแน่นอนคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแล้วครับอัตราการประหยัดน้ำมันนะ top speed 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะอยู่ที่ 17 กิโลต่อลิตร แต่ผมว่าไม่มีใครขับถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรอกขับอยู่ประมาณ 120 104 นะอัตราการประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นแน่นอนอยู่ที่ประมาณ 25 กิโลต่อลิตรนะโคตรประหยัดครับนะ โคตรประหยัดเลยคันนี้ตอบโจทย์สุดครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับแมนน้อยเพชรยนต์นะในช่อง MN Racing Altis มือ2อันนี้ก็เป็นช่องของแมนน้อยคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ